สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็กลับมาพบกับเอมมี่เพชรยนต์อีกแล้วเช่นเคยนะคะวันนี้เอมมี่ยืนอยู่ที่เพชรยนต์สาขาสองนะคะซอยเสรีไทยเก้าสิบห้านะคะวันนี้จะมานำเสนอรถกระบะสี่ประตูนะคะแต่งหล่อๆเลยน่าใช้นะคะก็คือ Toyota Revo สองจุดสี่ E Plus นะคะปี สองพันสิบแปด นะคะตัวนี้บอกเลยว่ามาพร้อมกับล้อ แม็ก อาร์ อี สามสิบ นะคะใหม่ยางใหม่ทั้งสี่ล้อเลยนะคะบอกเลยว่าใครได้คันนี้ไปนะคะคุ้มสุดๆนะคะมาพร้อมกับชุดแต่งอย่างสวยเลยรอบคันนะคะไม่ว่าจะภายในภายนอกนะคะบอกเลยว่าสวยเนียนกริบนะคะคันนี้นะคะเป็นรถบ้านนะคะรถบ้านมือเดียวนะคะเจ้าของมือเดียวนะคะบอกเลยว่าตัวนี้สีขาวนะคะประหยัดกว่าป้ายแดงเนี่ยหลายแสนบาทเลยตัวนี้นะใครที่กำลังมองหานะคะรีโวหล่อๆแต่งดุๆอย่างนี้นะคะมาดูได้เลยนะคะที่บริษัทเพชรยนต์นะคะเรามีรีโวเนี่ยอย่างเยอะเลยนะคะมาเลือกมาชมกันนะคะคันนี้นะคะปี สองพันสิบแปด นะคะราคาเราขายอยู่ที่ หกแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะคะ หกแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะคะตัวนี้นะไม่ใช้งานไป หนึ่งแสนหกหมื่น โลนะคะรถสามปีนะคะรถคันนี้ปี สองพันสิบแปด นะคะไม่วิ่ง หนึ่งแสนหกหมื่น โลนะคะรถมือเดียวเจ้าของเดียวนะคะรับประกันเลยว่าไม่ช้ำไม่มีอุบัติเหตุหนักแน่นอนนะคะ ตัวนี้นะคะไฟหน้าบอกเลยว่าดุสุดๆนะคะไฟโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี นะคะอย่างสวยเลยตัวนี้นะคะพร้อมไฟตัดหมอกให้ด้านล่างนะคะกระจังหน้านะคะรังผึ้งนะคะพร้อมตาสัญลักษณ์รีโวนะคะสีแดงอย่างดุอย่างสวยเลยตัวนี้นะบอกเลยว่าจัดได้เต็มฟรีดาวน์นะคะออกรถเพียงศูนย์บาทนะคะตัวนี้นะผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่นสองพัน ต่อเดือนนะคะป้ายแดงนะคะคุณลูกค้าต้องดาวอย่างต่ำแล้ว ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะดาวหลายแสนนะคะมาที่เรานะคะเราจัดให้เต็มฟรีดาวได้เลยนะคะตัวนี้นะคะเป็นล้อแม็ก อาร์ อี สามสิบนะคะแม็กแต่งซิ่งนะคะใครสายซิ่งนะคะมาดูคันนี้เลยนะคะแม็กแต่งซิ่งอย่างสวยนะคะพร้อมยางนะคะปี สองพัน เท่าไหร่เดี๋ยวหนูเอมมี่ดูให้นะคะ ตัวนี้นะคะบอกเลยว่ายางปี สองพันสิบเก้า นะคะยางปี สองพันสิบเก้า นะคะยางใหม่แม็กใหม่นะคะ สวยๆเลยซุ้มล้อนะคะเป็นสีดำนะคะตัดกับตัวรถที่เป็นสีขาวนะคะ ใครที่กำลังมองหา Toyota Revo นะคะสี่ประตูไว้ใช้สักคันนะคะมาดูได้เลยนะคะที่บริษัทเรานะคะเรามีท่านเลือกหลายคันเลยนะคะ กระจกมองข้างนะคะหุ้มด้วยกรอบโครเมียมแท้นะคะพร้อมไฟเลี้ยวนะคะที่กระจกมองข้างนะคะสีขาวนะคะสีเดิมไม่กลับสีไม่อุบัติเหตุหนักแน่นอนนะคะภายในนะคะคุมโทนเป็นโทนสีดำนะคะประตูฝั่งคนขับเนี่ยนะคะจะมีกระจกทั้งสี่บานปรับไฟฟ้านะคะส่วนกระจกฝั่งคนขับนะคะเป็นปรับออโต้นะคะกระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ สวยๆเลยภายในเนี่ยพร้อมพวงมาลัย multifunction นะคะพวงมาลัยมี multifunction ให้เนาะตัวนี้นะคะเป็นเบาะหนังนะเอ้ยขอโทษค่ะเป็นเบาะผ้านะคะคลายคลายความร้อนได้ดีสุดๆนะคะบอกเลยนะคะเบาะผ้าเนี่ยคลายความร้อนได้ดีสุดๆนะคะเกียร์ manual นะคะเกียร์เป็นเกียร์ manual นะคะขับโดดๆขับมันๆเลยนะคะ แอร์เป็นแอร์อนาล็อกค่ะเครื่องเล่นนะคะเป็นหน้าจอนะคะสัมผัส touch screen ได้นะคะตัวนี้นะบอกเลยว่าครบเครื่องนะคะบอกเลยว่าตัวนี้คืออเนกประสงค์สุดๆนะคะได้อารมณ์ feel รถครอบครัวรถกระบะนะคะรถเก๋งไปในตัวนะคะ สวยๆเลยนะคะม่านบังแดดนะคะถุงพลาสติกยังไม่ได้แกะเลยนะคะ เอาเลขห้องเครื่องเอาเลขเครื่องรถเนี่ยไปเช็คศูนย์ได้เลยนะคะเราไม่กอไม้ไม่กลับสีไม่อุบัติเหตุหนักแน่นอนนะคะของเราเนี่ยรถคัดเกรด เอ ทุกคันนะคะเบาะหลังนะคะกว้างขวางนะคะนั่งได้สามคนนะคะนั่งได้ถึงสามคนด้วยกันนะคะถ้าเบียดเบียดกันเนี่ยได้ถึงสี่ห้าคนเลยนะคะบอกเลยว่าตัวนี้นะคะมาดูมาลองขับได้เลยนะคะล้อแม็กเนี่ยก็ชุดนี้หลายหมื่นแล้วนะคะคุ้มสุดๆนะคะล้อแม็กเนี่ยก็คุ้มแล้วนะคะหลายหมื่นแล้วนะคะ อ่าไฟท้ายนะคะสามช่องนะคะเป็นไฟท้าย multi-reflector นะคะพร้อมปลายท่อซิ่งนะคะอย่างสวยเลยบอกเลยว่าเสียงอย่างดุนะคะนี่ค่ะนะคะจิ๋วท่อซิ่งนะคะน่าจะเป็นเจ้าน่าจะเป็นเจ้าของเก่าที่ติดมากับร้านจิ๋วท่อซิ่งนะคะป้ายทะเบียนเจ็ดนะคะเจ็ดกไก่พอเผาอ่าพอสำเภานะคะเก้าสองศูนย์สี่กรุงเทพมหานครนะคะตัวนี้เป็นตัว สองจุดสี่ E Plus นะคะปีสองพันสิบแปดนะคะใครที่กำลังมองหารีโวปีใหม่ๆนะคะแต่งซิ่งซิ่งสีขาวนะคะอย่างสวยเลยนะคะมาดูได้เลยที่บริษัทเรานะคะตัวนี้เป็นตัว สองจุดสี่ E Plus นะคะ Prerunner สี่ประตูยกสูงนะคะพร้อมล้อแม็กแต่งซิ่ง อาร์ อี นะคะยางใหม่ปีสองพันสิบเก้านะคะพร้อมซุ้มล้อสีดำสวยๆตัดกับตัวรถนะคะตัวนี้นะบอกเลยว่าสวยสุดๆนะคะมาลองขับกันได้นะคะที่บริษัทเราเปิดทุกวันนะคะไม่มีวันหยุดนะคะเปิด เก้าโมงถึง ห้าโมงครึ่งนะคะย้ำอีกรอบหนึ่งนะคะบริษัทของเราตั้งอยู่ที่ริมถนนเสรีไทยนะคะเลยซอยเสรีไทย เก้าสิบห้า มาเพียง ยี่สิบ เมตรนะคะร้านเราเนี่ยเป็นโชว์รูมใหญ่ นะคะโชว์รูมใหญ่นะคะด้านหน้าเนี่ยก็คือถนนเสรีไทยแล้วนะคะมุ่งหน้าไปทางมินบุรีก่อนถึงสี่แยกมินบุรีเลยนะคะเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะหรือติดต่อสอบถามเพิ่มเติมปรึกษาออกรถนะคะฟรีนะคะซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไรนะคะโทรมาสอบถามได้นะคะเผื่อเป็นแนวทางให้กับลูกค้านะคะโทรโทรมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง ห้า สอง เจ็ด สาม หก นะคะเบอร์เอมมี่ add ไลน์ก็ได้นะคะ อ่าใครที่อยากได้ Toyota Revo สองจุดสี่ E Plus นะคะปีสองพันสิบแปดนะคะไมล์วิ่ง หนึ่งแสนหกหมื่น โลนะคะราคา หกแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะคะคอมเมนต์เข้ามาหรือโทรมาได้เลยนะคะเดี๋ยวทิ้ง ไอ ดี ไลน์ไว้กับเบอร์ให้ด้านล่างใต้คลิปเนาะก่อนจากกันวันนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะกด Subscribe นะจ๊ะเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารดีๆและคลิปอัปเดตรถเข้าใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ